เปิดครัวทุกคนวันนี้พบกับเมนูโมจิข้าวเหนียวยักษ์จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เริ่มเลย เสร็จแล้วนี่ไงโมจิข้าวเหนียวหยอกทุกคนหยอกคุณชายนะบอกเดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาทำเป็นแป้งโมจิให้กินก็จะใช้เป็นข้าวเหนียวนึ่งอะนะแล้วก็ใส่เครื่องบดลงไปตอนแรกเราก็ถามนะคุณพี่โมจินี่มันของญี่ปุ่นไม่ใช่หรอเอาข้าวเหนียวทำเนี่ยนะคุณชายนะบอกเอ้ยข้าวเหนียวบ้านเรานี่แหละ แล้วผลที่ออกมาทุกคนดู เฮ้ยเหมือนแป้งโมจิจริงๆอะดูดิมันยืดแล้วคุณชายนะบอกยังไม่ได้นะเดี๋ยวต้องเอาไปบดต่อซ้ำไปซ้ำมาประมาณ สามสี่ รอบเพื่อให้ได้เนื้อที่เนียนๆแล้วรอบสุดท้ายนะคุณชายนางบอกเดี๋ยวพี่จะใส่เนยลงไปด้วยบดแป้งโมจิกับเนยอ่ะพร้อมกันเลยจะทำให้ได้เนื้อแป้งโมจิที่มันเนียนมากขึ้นแล้วมันก็ยืดมากขึ้นเสร็จแล้วก็เอามานวดด้วยมือต่อให้ตัวแป้งเนี่ยมันกลืนเนยเข้าไปให้หมดเรียบร้อยแล้วแล้วนี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดของเราในวันนี้นี่ใครอยากกินอะไรนะก็ใส่เข้าไปเลยก่อนจะเริ่มปั้นโมจิมาทำแป้งนวลก่อนคุณชายนางใช้เป็นแป้งมันนะแล้วก็เอามาผัดด้วยไฟอ่อนๆให้แป้งเนี่ยมันสุกแล้วเราก็จะเอาแป้งนวลนี่แหละมาทาตามมือตามภาชนะเวลาปั้นโมจิมันจะได้ไม่ติดสาดแป้งนวลเข้าไปเรียบร้อยแล้วเริ่มปั้นเลยสาวขึ้นมาโอ้โหมันจะยืดอะไรขนาดนั้นวะนะเอาแล้วก็ปั้นไปเป็นก้อนกลมๆอุ้ยทุลักทุเลน่าดูยืดออกมานี่ได้เต็มถาดทุกคนเริ่มเลยช็อกโกแลตลงไปก่อนแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยแบบนี้ใส่องุ่นแดงแล้วก็ราดช็อกโกแลตตามมาด้วยสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตอีก องุ่นเขียวแน่นอนช็อกโกแลตอีกแล้วก็เชอร์รี่เฟอเรโร่ก็มาเอาเข้าไป ยังช็อกโกแลตอีกโอ้โหหวานขึ้นตาแล้วคุณพี่เอาเสร็จแล้วนะพับเลยแล้วก็แต่งทรงนะให้โมจิมันเป็นทรงกลมๆสวยๆกลับด้านมาดูผลงานกัน นี่ โมจิข้าวเหนียวยักษ์เหมือนไว้เฮ้ยแล้วพอกินเข้าไปนะแป้งมันยืดแล้วหนึบหนึบไส้มันอะผลไม้มีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆเจอช็อกโกแลตหวานๆหอมๆแล้วมันตัดกับแป้งพอดีเลยแต่แป้งตัวนี้นะคุณชายบอกว่าต้องกินตอนร้อนๆเพราะถ้ามันเย็นแล้วมันจะไม่ค่อยยืดแต่ถ้าอยากให้ยืดนานๆนะนะคุณชายนางบอกอาจจะต้องใส่นมใครอยากเห็นสูตรที่ใส่นมนะคอมเมนต์มาได้เลยจ้า